สวัสดีครับ ผมแม็กจากร้าน Sunday Lighting นะครับ วันนี้ผมนำไฟตุ้มรุ่น ซันจัมโบ้ แบบเปลี่ยนแสงได้ สี่ แสง และมีแสงไล่ยุง มาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านครับ หลอดไฟรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่ แสงนะครับ ก็จะมีแสงขาว แสง warm white แสงนวล แล้วก็แสงไล่ยุงครับ โดยที่ภายใน หนึ่ง หลอด จะสามารถเปลี่ยนแสงได้ สี่ แสงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนแสงให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดขึ้นมาให้ดูนะครับ โดยที่เราจะเปิดที่ปุ่ม on นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแสง เรากดที่ปุ่ม on อีกครั้งครับ นะครับ ไฟก็จะเปลี่ยนแสงนะครับ จากแสงขาวเมื่อกี้กลายเป็นแสง warm white และเมื่อเรากดปุ่ม on อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแสงนวลนะครับ และเมื่อกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแสงไล่ยุงครับ เดี๋ยวผมจะนำตัวหลอดไฟและแผงโซลาร์เซลล์ของแต่ละรุ่นขึ้นมาให้ดูทีละตัวนะครับ เริ่มด้วยตัว หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ อันนี้เป็นหลอดของ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ส่วนนี้เป็นแผงของรุ่น หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ สเปคก็จะตามนี้นะครับ อันนี้เป็นหลอดของรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ส่วนนี้เป็นแผงของรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ สเปคก็จะตามนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นหลอดของรุ่น สองร้อย วัตต์นะครับ อันนี้เป็นแผงของ สองร้อย วัตต์นะครับ สเปคจะตามนี้นะครับ ส่วนตัวใหญ่สุดจะเป็นตัว สามร้อย วัตต์นะครับ อันนี้เป็นหลอดของรุ่น สามร้อย วัตต์นะฮะ ส่วนนี้เป็นแผงของรุ่น สามร้อย วัตต์ นี่นะครับ สเปคจะตามนี้เลยนะครับ ตัวหลอดไฟก็ทำมาจากพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับ สามารถติดตั้งได้ทั้งภายนอกและภายในอาคารนะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็มีขนาดใหญ่นะครับ ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็เช่นเคยนะครับ ก็จะมีหลอดไฟ มีแผงโซลาร์เซลล์ ขายึดแผงโซลาร์เซลล์ รีโมท สาย ยู เอส บี สำหรับชาร์จกับไฟบ้าน น็อตยึดแผงโซลาร์เซลล์ และฐานรีโมทนะครับ ติดตั้งบริเวณที่โดนแดดเต็มที่ทั้งวัน อย่างเช่นบนหลังคานะครับ สายไฟที่มากับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะมีความยาว สี่ เมตรครึ่งนะครับ นี่นะฮะ จะต่อมาจากทางด้านหลังของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนหลอดไฟนำไปแขวนบริเวณที่ลูกค้าต้องการติดตั้งและส่องสว่างนะครับ เรามาดูที่ปุ่มการทำงานบนรีโมทนะครับ บนรีโมทก็จะมีปุ่ม auto นะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดอัตโนมัติ ต่อมาก็จะเป็นปุ่ม on นะครับ ปุ่ม on เนี่ยเป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนแสงนะครับ แล้วก็ปุ่ม off สำหรับปิดการทำงานนะครับ ปุ่มเลขสาม เลขห้า เลขแปดเนี่ยเป็นปุ่มตั้งเวลาการทำงานนะครับ แล้วก็สองปุ่มล่างก็จะเป็นปุ่มเพิ่มแสงลดแสงนะครับ เรามาดูการทำงานของหลอดไฟกันนะครับ ว่าไฟทำงานอัตโนมัติอย่างไรนะครับ เมื่อเราต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วไฟทำงาน auto นะครับ เมื่อแผงหยุดรับแสงเมื่อไหร่ ไฟจะติดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ อย่างเช่นที่ผมเอาหาอะไรมาปิดที่แผงนะฮะ ไฟก็จะติดขึ้นมานะฮะ เมื่อที่บางแผงออกไฟก็จะดับนะฮะ ดังนั้นไฟจะทำงานอัตโนมัติ เปิดเองตอนมืดและปิดเองตอนเช้าทุกวันนะครับ ส่วนความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นความสว่างของรุ่น หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ อันนี้เป็นความสว่างของรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ อันนี้เป็นความสว่างของรุ่น สองร้อย วัตต์ครับ และอันนี้เป็นความสว่างของรุ่น สามร้อย วัตต์ครับ เรามาดูราคาของรุ่นนี้กันนะครับ เริ่มที่ตัว หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งร้อย วัตต์ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สอง ชุดขึ้นไปราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ต่อมาเป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สอง ชุดขึ้นไปราคาชุดละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปเป็นตัว สองร้อย วัตต์นะครับ หนึ่ง ชุดราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท สอง ชุดขึ้นไปราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และตัว สามร้อย วัตต์นะครับ หนึ่ง ชุดราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และ สอง ชุดขึ้นไปราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ถ้าโอนก่อนลดเพิ่มให้อีก สามเปอร์เซ็นต์ครับ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ระยะเวลาการจัดส่งประมาณ หนึ่งถึงสาม วันครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ ที่ติดตามชมและเลือกซื้อสินค้าแบรนด์ Sunday Lighting ขอขอบคุณครับ